สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปรู้จักกับน้อง เบี๊ยดดราก้อน หรือน้องต้นหนามนะคะ ซึ่งก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่กำลังเลี้ยงอยู่ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันนะคะ ว่าแต่ละวันของเราเนี่ยทำอะไรกันบ้าง เริ่มจากตอนนี้นะคะ เป็นเวลาตี 5:40 ค่ะ เราก็ตื่นมาเตรียมผักอาหารหนอนนะคะ ให้น้องค่ะ เพราะตอนนี้น้องตื่นแล้วค่ะ ส่วนมากผักก็จะใช้ผักกาดขาว กวางตุ้งฮ่องเต้ ก็เมื่อก่อนก็จะใช้ผักสลัดกรีนโอ๊กอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่ากรีนโอ๊กน้ำจะเยอะไปหน่อย กลัวน้องท้องอืดค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นผักกาดขาว แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้แทนค่ะ ส่วนหนอนนกนะคะ ก็จะไม่ได้ให้เยอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวน้องอ้วนค่ะ ตอนนี้น้องอายุประมาณ 6 เดือนแล้ว เดี๋ยวเราจะให้หนอนครั้งละ 5 ตัว แครอทนะคะ ก็จะให้ 2 วันครั้งค่ะ อร่อยนะคะเนี่ย ส่วนอาหารเม็ดนะคะ น้องก็จะไม่ค่อยชอบค่ะ จะกินเป็นอาหารอย่างสุดท้ายเลยที่น้องจะกินค่ะ ส่วนแคลเซียมนะคะ เราจะเสริม 2 วันครั้งเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้ว ผสมผักเยอะๆ เพื่อเพิ่มความหลากหลายให้กับน้องนะคะ นี่เราไปให้น้องกันเลย กำลังรออยู่พอดีเลย อย่างแรกที่น้องจะกินนะคะ ในอาหารก็จะเริ่มจากหนอนนกก่อนเลยค่ะ ของโปรด ต่อมานะคะก็จะตามด้วยแครอทค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะตามด้วยผัก เพราะว่าน้องเจอทุกวันน่าจะมีเบื่อบ้าง อย่างสุดท้ายเลยนะคะก็คืออาหารเม็ดค่ะ น้องก็จะจิกๆเอาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบางวันก็ไม่หมดหรอกค่ะ กินหนอนนกบ่อย กินผักบ่อย ระวังเรื่องพยาธิกับโปรโตซัวด้วยนะคะ วันก่อนพาไปหาคุณหมอค่ะ ไปส่องกล้อง โอ้โห น้องเป็นโปรโตซัวเยอะมากเลยค่ะ คุณหมอก็เลยให้ยามากินนะคะ ก็คือเราจะป้อนใส่ไซริงค์ ป้อนน้องเองค่ะ หลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวช่วงเวลาประมาณ 9 โมงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปตากแดดกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห พระเอก MV เลย นั่งดูวิวชมนกชมไม้ค่ะ แล้วก็มองกล้องด้วย เอ๊ะ มึงถ่ายอะไรคุณเนี่ย ตากแดดรอให้ย่อยอาหารก่อนนะคะ จากนั้นเวลาประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ เราก็พาน้องมาว่ายน้ำเล่นค่ะ ดูไปก็เพลินเหมือนกันนะคะ แต่เสียดายกะละมังเล็กไปหน่อยค่ะ มีดำผุดดำว่ายด้วย เดี๋ยวต่อไปต้องซื้อสระว่ายน้ำแล้วมั้ง แช่น้ำจะมีประโยชน์ก็คือจะกระตุ้นการขับถ่ายของน้องค่ะ หลังจากปล่อยให้น้องเล่นน้ำอย่างสบายใจแล้ว ก็มาตากแดดกันต่อค่ะ หลังจากเอาน้องขึ้นมาจากน้ำนะคะ จะซับน้ำให้น้องจนหมาดค่ะ แล้วก็นำมาตากแดด แต่อย่าปล่อยให้น้องแช่น้ำนานจนเกินไปนะคะ แช่ประมาณ 10-15 นาทีก็พอค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ